สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำ Stormboard และวิธีการใช้งานบนเครื่องคอมพิวเตอร์โดยสรุปย่อๆนะคะ Stormboard เป็นโปรแกรมที่มีลักษณะเป็น Visual Collaboration Workspace ซึ่งหมายถึงการสร้างพื้นที่ทำงานร่วมกันด้วยภาพ เป็นโปรแกรมที่ทำงานบนเบราว์เซอร์ เพราะฉะนั้นแค่เข้าอินเทอร์เน็ต เข้าเว็บไซต์ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปใช้งาน เราก็สามารถทำงานได้เลยทันที จุดเด่นของมันก็คือการทำงานร่วมกันทีละหลาย ๆ คน เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมาะกับการทำงานเป็นทีม สามารถแสดงความคิดเห็นออกมาได้พร้อม ๆ กัน โดยแต่ละคนก็เขียนความคิดเห็นของตัวเองไว้ใน Sticky Note แล้วก็เพิ่มรายละเอียดด้วยรูปภาพ คลิปวิดีโอ หรือนำไฟล์เอกสารต่างๆ เข้ามาแสดงเพิ่มได้ด้วย ส่วนใหญ่โปรแกรมนี้จะใช้เพื่อเป็นเครื่องมือในการระดมความคิด เพื่อแก้ปัญหาอะไรสักอย่างโดยที่มีพื้นฐานการคิดอยู่บนรูปแบบที่เรียกว่า Idea Model หรือแบบจำลองความคิด Stormboard เนี่ยเตรียมเอาไว้ให้ใช้หลากหลายประเภท เขาแยกหมวดหมู่เอาไว้นะคะ แล้วเขาก็จะเรียกมันว่าเป็น template เราจะเรียกใช้ template เหล่านี้เป็นรูปแบบที่เราจะเอามาใช้ด้วยช่วยกันคิด ช่วยกันแก้ปัญหา ยกตัวอย่างเช่น template สำหรับทำ Action Plan Action Brainstorming Fishbone Mind Mapping รวมไปถึง BMC หรือ Business Model Canvas ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์ และก็วางแผนสร้างธุรกิจที่เข้าใจง่าย มีประสิทธิภาพ และก็กำลังเป็นที่นิยมนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ การสร้าง Stormboard แล้วก็การเลือกใช้ template วิธีการนะคะ ขั้นที่ 1 เราก็จะมากดที่เครื่องหมายบวก Create a Storm มันจะปรากฏหน้าต่างขึ้นมาเพื่อให้เรากรอกชื่อชิ้นงานลงไปในขั้นที่ 1 เราก็กรอกเป็น BMC ใช้ภาษาไทยได้นะคะ BMC 101 นะคะ 1011 แล้วกัน ช่องที่ 2 choose a storm type อันนี้ก็เลือกเป็นประเภทว่าเราจะเลือกเป็น educator storm หรืออันนี้ค่ะเพื่อการศึกษา เพราะว่าเราจะสามารถเข้าใช้งานได้ทีละหลาย ๆ คน unlimited user นะคะ ส่วนขั้นที่ 3 เราก็จะมาเลือก template เลือก template ในที่นี้คลิกที่ปุ่มนี้นะคะ choose a template มันก็จะปรากฏหน้าจอขึ้นมา เห็นไหมคะ เขาจะให้เลือกให้เป็นหมวดหมู่เอาไว้เนี่ยค่ะ มีหมวดหมู่เยอะแยะเลย มี template ให้เราเลือกใช้เยอะมากนะคะ แต่เราจะใช้เป็น BMC ซึ่งจะอยู่ที่ All Template นะคะ คลิกที่ All Template ทางซ้ายนะคะ แล้วก็มาเลือกทางขวาเนี่ยค่ะ Business Model Canvas ตัวนี้ คลิกที่เครื่องหมายถูกตรงนี้ค่ะ ปุ่ม choose template นี่ค่ะ เขาก็จะนำ template นี้เข้ามาเนี่ยเป็นแผนภาพนะอยู่ข้างหลังนะนี่ค่ะ ซึ่งจะมี 9 ช่องให้เราเนี่ยใส่รายละเอียดใส่ไอเดียลงไปในแต่ละช่อง ตามที่เราได้เรียน e-learning มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่า BMC ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะไม่ได้พูดถึงเราจะพูดถึงตัวเครื่องมือ Stormboard อย่างเดียว นี่เราก็พร้อมจะใช้งานละ เรามีบอร์ดมา 1 อันละ ขั้นต่อไปเนี่ยเราก็จะต้องรู้จักส่วนประกอบต่างๆมานิดนึง ก็คือปุ่มทางด้านเมนูทางด้านนี้นะคะ ด้านบนขวามือโทษค่ะ ซ้ายมือ ก็จะเป็นตัวแดชบอร์ดนะที่ก่อนหน้านี้ค่ะ ที่บอกรายละเอียดว่าเรามีบอร์ดอยู่กี่อันนะคะ อันนี้คือชื่อบอร์ด แล้วก็อันนี้ก็คือเครื่องมือที่ใช้ ส่วนอันนี้ที่เราจะใช้แน่ๆก็คือตัว zoom in zoom out เพื่อขยายเข้าไปดูไกลๆ ใกล้ๆนะคะว่าตรงช่องนี้คืออะไรแล้วก็เอา sticky note มาใส่นะคะส่วนทางด้านล่างก็จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างพวก sticky note แล้วก็จัดการต่างๆ อาจจะมีการเปลี่ยน template นะคะ มีการแชร์ มีการทำ report นะคะ ตรงนี้อยู่ด้านล่าง อ่ะ นี้บอร์ดพร้อมแล้ว ขั้นต่อไปเราก็จะต้องให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาร่วมใช้บอร์ดนี้พร้อมๆกันกับเรา วิธีการก็คือเราจะต้องสร้างลิงก์ให้เพื่อนร่วมทีม โดยคลิกที่ปุ่ม invite user นะคะ invite user ก็คือเชิญเพื่อนร่วมงานร่วมทีมของเราเนี่ยมาทำงานพร้อมกัน ก็มีอยู่ด้วยกัน 3 ทางนะคะ คือ invite via link เชิญโดยผ่านลิงก์นะคะ invite via Storm ID and key ก็คือเราใช้วิธีการจอยบอร์ดเข้ามา คือคนนั้นเขาก็จะต้องมี ID user login เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาใส่ ID ของบอร์ด ใส่ key ลงไปก็สามารถเข้าบอร์ดเราได้ ส่วนอันที่ 3 คือ invite via email ส่งเป็นอีเมลไปให้เขานะคะ เราจะเลือกอันแรกละกันเอาแบบง่ายๆนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยพอเราได้ลิงก์นะ ซึ่งก็เพียงแค่กดเลือกสถานะตรงนี้ว่าเราจะแชร์ลิงก์นี้ให้กับเพื่อนมาทำงานเป็นหน้าที่ไหน หน้าที่เป็น contributor ก็คือเพื่อนร่วมกันช่วยกัน create ช่วยกันสร้างนะคะ หรือเป็น viewer เป็นคนดูเฉยๆทำอะไรไม่ได้นะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะเลือกเป็นเนี่ยค่ะ contributor แล้วเราก็กด copy แล้วเราก็เอาลิงก์นี้ไปใส่ใน Line หรือ Messenger หรือแชร์บน Facebook ได้หมดนะคะ ก็คือส่งไปให้เพื่อนๆได้รับทราบ เพื่อนๆคลิกลิงก์นี้มาปุ๊บเขาก็จะเข้ามายังบอร์ดเดียวกับเราเดียได้ เราก็จะทำงานพร้อมกันได้ เมื่อเราส่งลิงก์เชิญเพื่อนๆเข้ามาแล้ว จะมาปรากฏรายชื่อเพื่อนอยู่ทางด้านล่างนะคะ บริเวณนี้ตึงๆตึงเสร็จแล้วเราก็จะสามารถ manage Storm User ก็คือ manage รายชื่อเพื่อนได้ว่าจะให้เขาสิทธิ์ของเขาเนี่ยเป็นผู้ช่วยสร้างหรือว่าเป็น viewer เพิ่มเติมจากตรงนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ถ้าเกิดได้รับลิงก์ไปแล้วเนี่ยเขาจะเข้าได้หมดนะแต่ว่าถ้าเกิดเขายังไม่ได้เป็นสมาชิก ยังไม่ได้สมัครStormboard ก็จะต้องไปทำการ sign in ให้เรียบร้อยก่อน แล้วถึงจะเข้ามาใช้งานได้นะคะ ต่อมาค่ะหลังจากที่เราเชิญเพื่อนเข้ามาช่วยทำงานกันแล้วเนี่ย เราก็จะมาเริ่มต้นแชร์ไอเดียกัน วิธีการแชร์ไอเดียก็คือเราจะใส่เป็น sticky note อยากจะให้ใส่ sticky note แบบ 1 ชิ้นก็ 1 ไอเดียนะเพื่อที่เราจะได้นำไอเดียเหล่านี้มาเชื่อมโยงกัน วิธีการใส่ sticky note นะคะ เราจะใช้เครื่องมือที่อยู่ด้านล่างในแถบด้านล่างที่เป็นเครื่องหมายบวกนะคลิกแล้วก็เลือกคลิกปรากฏออกมาปุ๊บเราก็จะพิมพ์ข้อความ สมมติเราพิมพ์คำว่าข้าวโพดนะคะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะสมมติว่าเป็นผลิตภัณฑ์เป็นจุดเริ่มต้นนะคะเราก็พิมพ์ข้อความนี้แล้วก็เลือกสีนะคะอันนี้เป็นสีเหลือง พอกดเครื่องหมายถูกปุ๊บ เราก็จะได้ sticky note เนี่ยปรากฏออกมา ทีนี้เราก็ย้ายเจ้าตัว sticky note ไปวางในจุดที่เราต้องการนะคะ อย่างในกรณีนี้เราอาจจะไปวางไว้ตรงที่ value proposition ไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราสามารถที่จะปรับขนาดของ sticky note หรือแก้ไขข้อความได้ ดับเบิลคลิกนะคะ แก้ไขข้อความนะคะ หรือถ้าเราจะปรับขนาดของมัน แล้วก็จะคลิกที่ตัว sticky note 1 ครั้ง แล้วมาเลือกคำสั่งไซส์นะคะเขาจะมีไซส์ที่เป็นมาตรฐานให้ว่าเป็น 1 บล็อก 2 บล็อก นี่นะคะ แล้วก็ 4 บล็อก ลักษณะนี้ เราก็เลือกเอาตามความเหมาะสม ส่วนตัวหนังสือที่อยู่ใน Sticky Note มันปรับขนาดไม่ได้ มันจะปรับเองอัตโนมัติตามบล็อกที่เราเลือกเอาไว้ คือถ้าเราอยู่บล็อกเล็กนะตัวมันก็จะเล็ก แต่ถ้าเราอยู่บล็อกใหญ่ตัวมันก็จะใหญ่ขึ้น กับมีอีกอันนึงคือสามารถที่จะแบะเคาะวรรคแบ่งคำเพื่อให้ Sticky Note เนี่ยปัดขึ้นบรรทัด แล้วก็ทำให้ตัวอักษรใหญ่ขึ้นได้ นอกจากนี้ยังสามารถเปลี่ยนขนาด ขอโทษค่ะ เปลี่ยนรูปร่างนี่นะคะที่ shape สมมติเราอยากจะเปลี่ยนให้มันเป็นแปดเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ หรือจะเปลี่ยนให้มันเป็นหกเหลี่ยมนะ หรือจะเปลี่ยนให้มันเป็นกล่อง หรือจะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนี่ค่ะ ก็จะมีรูปร่างลักษณะอย่างเงี้ยเพิ่มเติมมาให้ เราจะใช้สีใช้รูปร่างเพื่อเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆ เข้าหากัน ขึ้นอยู่กับการตกลงกันนะคะ ถ้าเราต้องการจะคัดลอก Sticky Note สมมติว่าเราทำไปแล้ว 1 อัน เราอยากเพิ่มอีก เราก็คลิกที่ตัว Sticky Note แล้วเลือกคำสั่ง Duplicate นะคะ ก็จะได้มาเป็น 2 อันเราลากออกมานี่ค่ะ จะได้เป็น 2 ชิ้น สมมุติว่าเราปรับอันนึงเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ อีกอันนึงเป็นหกเหลี่ยม อย่างนี้ปรับได้ แล้วเราก็ย้ายมันไปอยู่ในจุดที่เราต้องการ นะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอปรับขนาดให้มันเล็กก่อน จะได้พอดีพอดีกับตัว BMC ด้านหลัง แบบนี้ นี่นะคะ วิธีการใช้ก็ไม่ยากค่ะ ใส่โน้ตลงไป ถ้าจะยากก็ยากตรงที่สิ่งที่เราจะใส่ลงไปเนี่ยเป็นไอเดียอะไร แล้วสื่อความยังไงให้สามารถสื่อสารกันได้เข้าใจกันได้ แชร์ไอเดียกันได้ ต่อมาเมื่อทำการใส่ Sticky Note เสร็จเรียบร้อยแล้ว สมมุติเราทำงานชิ้นนี้เสร็จหมดแล้วนะคะ เราก็จะสามารถ ทำ report ออกรายงาน ซึ่ง ตัว Stormboard จะ save Sticky Note ให้ตลอดเวลาที่พวกเราช่วยกันทำงาน แต่พอถึงตอนที่เราจะต้องการ report เราจะต้องไปสั่ง run ที่คำสั่งนี้ค่ะ นี่นะคะ report แล้วเลือกคำสั่ง storm screenshot นะคะ สั่งเขา run report เขาก็จะทำการประมวลผลแล้วก็เซฟบอร์ดนี้ให้กลายเป็นรูปภาพ รอเขาทำงานสักครู่นะคะ ถ้าเขาทำงานเสร็จแล้วเนี่ย มันจะปรากฏขึ้นมาเป็นปุ่ม Save Report เนี่ยค่ะ ก็กดปุ่ม Save ได้เลย แล้วพอเซฟเสร็จเขาก็จะทำการดาวน์โหลดมาไว้ที่เครื่องเรา นี่นะคะ ก็สามารถที่จะสั่ง Open เปิดขึ้นมาดูได้ นี่นะคะ เปิดขึ้นมาดูได้ว่าบอร์ดของเราหน้าตาเป็นอย่างนี้ รูปร่างเป็นอย่างนี้ มีอะไรรายละเอียดอะไรบ้างอยู่ในนั้น ภาพที่ได้จะเป็นนามสกุล .png นะคะ เปลี่ยน format ไม่ได้ เอาละค่ะ เพียงเท่านี้ท่านก็จะสามารถใช้ BMC ช่วยกันแสดงความคิดเห็น ช่วยกันจัดทำแผนงานนี้ร่วมกันกับทีมงานได้แล้วนะคะ ก็ถ้าใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆของ Sticky Note ก็สามารถคลิกที่เว็บไซต์ e-learning จะมีคลิปของ Stormboard นะคะ แปะเอาไว้ให้ แต่เป็นภาษาอังกฤษนิดนึงนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ สามารถที่จะเข้าไปเปิดดูแล้วก็ดู action ต่างๆของเขาว่าเขาทำยังไงได้บ้าง ไม่ยากค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม